อืม หน่อสวยๆหน่อใหญ่ด้วย สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟวันนี้ก็มาหาหน่อไม้ครับวันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาหาหน่อไม้นำต้นนำอ้ายกรนะครับ ไป แต่ว่ามุดเข้ามากอแรกก็พ้อหลายหน่อแล้วเนาะอ้ายกรเนาะ
นี่ครับหน่อหนึ่งอยู่ข้างใน อืม หน่อนี้หน่อสวยๆเลยหน่อนี้ หน่อใหญ่ อืม หน่อสวยๆหน่อใหญ่ด้วย สวยงามครับ หนีบเลย อืม อืม นี่ก็ครบ อืม
คุณครับพี่น้องครับนอหนึ่งครับนอบักใหญ่หนึ่งอยู่ทางในพุ่นครับ มุดเข้าไปกอเดียวโอ้มันกอเดียวหรอครับอุโมงค์เดียว
เอาอยู่
เกือบเต็มตา <laughs> อันนี้อุโมงค์ที่สองครับ
ลองเสียบลองเสียบสักที
ฮะ
นู้นหนอนนะหนอน
พอแล้วนะ โอ้ แสดงว่าไม่มีผู้ใดท่านได้มาหาเดี๋ยวหน่อยก่อนเนาะ หน่อไม้ออกหลายอีหลีหน่อยก่อนเนาะ
อืม
หันไปทางใดพอแต่หน่อไม้พุ่นอยู่กอตั้งหลังก็มีครับตั้งหลังไอ้กอนตั้งข้างไอ้กอนแม่นเบิดเลยครับพี่น้อง
เต็มหมดเลย
ออกหลายครับ พอแล้วครับนี่
อืม
อันนี้หน่อต้มจิ้มแจ่วด้วยครับนี่ หน่อหน่อยนะครับเนาะ อยู่กลางกอมันพี่
อืม มันหนีบอ่ะเนี่ย
มันไม่มีที่ตัดด้วย
อืม
นะ เอาให้มันโตขึ้นมากันหน่อยก่อนมันหนีบ
อืม
มันตัดตัดตอนนี้ไปก็เสียดายให้มันโตสูงๆขึ้นมาหน่อยถ้าไม่มีใครมาเอาก่อนเรา
มีไม้
อุโมงค์ที่สองครับพี่น้องครับ เต็มตาหน่อยแล้วนี่
เต็มเลยเนี่ย
ถึงว่าแต่สิบ่มีหน่อไม้ครับเพราะว่าบ่ได้มาโดนเนาะครับเนาะ ย่านหาเทียมาที่หลังเขานั่นย่านเขาเจ้าหาไปก่อนนายก่อน
อืม
คิดว่าสิมาเลาะนำก้นเขาคิดว่าสิมาเลาะเล็มนั่นนะก็เลยเอากระตาหน่อยมา เพราะว่าเจ้าของก็มาค่ำนำเนาะ สุดท้ายเป็นไงก่อน
เต็ม
มุดเขาก็ได้ เป็นไดหน่อไม้
เต็มรอบกอ
เต็มรอบกอมุดเขาก็ได้ก็สั้นก็โดกิเรอยู่ครับพี่น้องครับ สั้นจลูจิลีอยู่ไหนก่อนนะ ไปไปเบิ่งในอุโมงค์เดี๋ยวในอุโมงค์เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่ง เป็นอันอุโมงค์ที่สามครับ อันนี้ถ้ำที่สองครับ ถ้ำที่สองก็เต็มตาไปแล้ว เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาใส่รถไว้ก่อนนะครับนะยังสิบ่หนัก เข้าไปเบิ่งอีกในอุโมงค์ครับ
อืม เต็ม
ใส่น้อไอ้ดินไอ้บอยเพิ่นพากันได้เห็ดเผิง เห็ดเผิงถ้ำครับพี่น้องครับ กำลังออกนะครับแล้วในสิบกว่าดอกนี่แหละสิบดอกสองคน มาเลาะเบิ่งนำเพิ่นจะหาเทียนทางผีมันออกนะครับ มาเบิ่งหน่อไม้ก็สิซ่อมเบิ่งเห็ดนำล่ะครับพี่น้องครับหาเทียได้นำเพิ่น <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่ง ถ้ำที่สามครับถ้ำที่เท่าใดก่อนนี่ก่อน
หนึ่งสองสาม สาม
อันนี้แหละถ้ำนี่แหละที่ว่าเขามาย่ำใดบ่เคยผิดหวัง ถ้าเขาบ่ไปก่อนเนาะ
เห็นแต่ไกลอยู่
นะ เห็นแต่ไกลเลยครับแต่ก่อนว่า
อืม นี่ สองอันแต่ไกล
สองอัน <laughs> สองนอ
อืม นั่นหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสาม
เห็นแต่ไกลเลยครับพุ่น
นั่นหนึ่งสองสาม
ข้างใน พุ่นนี่ฟังตั้งข้างก็มีพุ่น
โอ้นี่
กากซากกีกซีกอยู่พุ่นน่ะ
สี่
อุ้ยสะอ่อนหน่อไม้ครับพี่น้อง
หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮะอันนี้คือสองกออยู่ไกลๆกันครับ อยู่หลังกอก็มีก่อน เต็มเลยก่อนหน่อไม้
โอ้
<laughs> คุณครับพี่น้องครับหน่อไม้ เกิดเต็มเลยครับ
นี่ไงตรงนี้ก็มี
อืม
เอาตัวนี้ หนึ่งสอง สาม
อันนี้เหลือไว้ก่อนนะมันยังเล็กอยู่
หน่อยต้นกอต้นอันเนี้ย
นี่นอขึ้นก่อ
นั่นแดงแต่เป็น
โอ้นอใหญ่แต่ ป้าดพี่น้องนอขึ้นก่อ พุ่นน่ะ
มีหนังอยู่ด้วย
ตัวนี้เอาได้ซ้ำบ่ล่ะ ก็อยู่สูงแต่
โอ้
ออกอุโมงค์แล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีหน่อยก่อนเนาะอุโมงค์นี่
โอ้
<laughs> สุดยอดจริงๆหน่อไม้มีแต่งามๆเลยครับ
อืมสวยมาก
สุดยอด
สวยงาม
สวยงาม <laughs> นอกขึ้นกอครับบนในกรอีกสองอันเห็นปะอยู่ตั้งหัว แดงแพบเลยมัน ระวังมีดแน่นั่น เอามีดวางไว้ก่อนแน่เสียว อืม ยังอีกอันหนึ่ง สวยงาม
พยายาม
เบิดไป
ไม่เห็น
ไปเบิดแล้วก็ออก มันสิมืดสิค่ำเฮา
เจอด้วยหนึ่งหน่อ ช่วยช่วย อ๋อสวยสวย
เต็มเรียบร้อยครับกระตาที่สองครับพี่น้องครับกระตาแรกเราก็เอาไปไว้รถแล้วหน่อยก่อนเนาะ
ใต้เบาะรถ
ไม่ไต่บ่รถเป็นได้ก่อนมื้อนี้
สุดๆเหนื่อยสุดๆอืม
สุดๆเมื่อยสุดๆอันเมื่อเช้าพากันไปย่างเลาะเบิ่งเห็ดแล้วปวดหัวเข่าจนว่าหน่อยก่อนเนาะ
อืม
มันมันเหลือเวลาว่างช่วงบ่ายก็เสียดายหน่อไม้กับมา มาหาหน่อไม้ครับพี่น้องครับ ออกป่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับต้นกับอีกก่อนก็สิกลับบ้านแล้วครับนี่ก็เป็นผลงานที่หามื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ได้สองกระต้าหน่อยครับอยู่ในรถก็มีแนวพวกที่ว่ามันเป็นขอนะครับเนาะก็บ่ได้เอาออกมาครับนี่เอาออกมาเฉพาะนอเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับที่เขามาย่างป่าหาหน่อไม้เป็นหมู่ต้นกับไอ้กรครับ ถ้าพี่น้องว่าท่านได้กดติดตามช่องต้นกับไอ้กรก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ต้นกับไอ้กรนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นำเนาะครับเนาะต้นมีเพจ Facebook แล้วก็มีช่อง YouTube นำครับขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปด้วยครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิวข้างริมแม่น้ำเสียวครับพี่น้องครับ ลากันไปกับวิวงามๆเนาะครับเนาะ อืม แม่น้ำเสียวครับพี่น้อง